EP ยี่สิบเอ็ด หวยอั้นรอบที่สอง เลขใบดำ งวดนี้ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาช้าแต่มานะ สรุปเสริมทัพขบวนสุดท้ายจับสามตัวตรง วันนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ กองสลากจะออกเลขอะไร เจ้าไหนจะเข้า เจ้าไหนจะวิน เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับท่านที่รอชมเลขอั้นรอบที่สองมาแล้วนะคะ ในใบเลขอั้นรอบที่สองจะรวมเลขอั้นรอบที่หนึ่งเอาไว้ในรอบที่สองรวมอยู่ด้วยกันในใบเดียวแล้วนะคะ วันนี้มีหวยอั้นแค่สองรอบนะคะ จะไม่มีหวยอั้นรอบที่สาม มีอั้นชุดสามตัว อั้นตรงโต๊ดและตัวกลับ ได้แก่ ตัวหนังสือสีแดง แปดเก้าสาม และสองตัวสีแดง หนึ่งห้า สามห้า สามเก้า รองลงมาแถวกลาง อันชุดตรงโต๊ดและตัวกลับ ตัวหนังสือสีดำ ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งสี่เจ็ด สี่เก้าห้า เก้าศูนย์ห้า สี่เจ็ดห้า เก้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดเก้า สองห้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสามเจ็ด สี่เก้าแปด ห้าหกแปด เก้าหกศูนย์ เจ็ดสองแปด เก้าหนึ่งสาม เก้าศูนย์สี่ หกสองแปด และหกเจ็ดสอง สำหรับเลขชุดสองตัว อันบนล่างและตัวกลับ ตัวหนังสือสีดำนะคะ ได้แก่ หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์ห้า หกแปด ศูนย์เก้า สองแปด สามเจ็ด สี่เก้า สามห้า และสามหก ก็ลองเอาไปเทียบกับชุดสรุปของทีมงานค่ะ สรุปรางวัลสองตัวล่าง มีตัวชนเลขอันอยู่ที่สามเก้า สรุปรางวัลสองตัวบน มีตัวชนเลขอันอยู่ที่แปดหก และชุดเลขหลุดรัฐบาลก็ยังมีตัวชนเลขอันที่สี่เก้า จากสถิติที่ผ่านมาเลขอันมีโอกาสที่จะออกได้สูงนะคะ ต้องมาคอยช่วยลุ้นกันค่ะสำหรับวันนี้ว่าจะมาไหมนะคะ มาดูสถิติเลขอันเจ็ดงวดที่ผ่านมากันสักหน่อยค่ะเลขอันมีออกถึงสี่งวดรวมหกรางวัล จากงวดสิบหกสิงหาคมผลรางวัลที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดเลขท้ายสองตัวออกสองแปดออกเลขอันหกเจ็ดและสองแปดมาตัวตรงทั้งบนทั้งล่างค่ะ ต่อมางวดสิบหกกันยาผลรางวัลที่หนึ่งออกหกหกสองเลขท้ายสองตัวออกสามเจ็ดปรากฏว่าออกเลขอันที่สามเจ็ดมาตัวตรงอีกงวดค่ะที่เลขท้ายสองตัวล่างสามเจ็ด ต่อมางวดหนึ่งตุลาผลรางวัลที่หนึ่งออกหกหกห้าเลขท้ายสองตัวออกห้าเก้าปรากฏว่าออกเลขอันที่ห้าหกมาตัวกลับของหกห้าและออกห้าเก้าตัวตรงที่เลขท้ายสองตัวล่างด้วยค่ะ แรงวันหนึ่งพฤศจิกาผลรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์สี่สี่เลขท้ายสองตัวออกสามสองปรากฏว่าออกเลขอั้นที่สองสามมาตัวกลับของรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างสามสองค่ะ และเว้นไปสองงวดที่เลขอั้นไม่มานะคะคืองวดสิบหกพฤศจิกากับงวดหนึ่งธันวาที่เพิ่งผ่านมานี้เองค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะแอดมินมีข้อสังเกตค่ะให้ดูที่ชุดสองตัวนะคะส่วนชุดสามตัวมายากมากค่ะนานๆมาทีปีละครั้งเองค่ะ ท้ายคลิปนี้แอดมินมีแนวทางมาฝากอีกค่ะมารับชมกันต่อเลยค่ะ ข้อมูลหวยซองเลขเด็ดใบดำผลงานงวดหนึ่งธันวาคมให้เลขชี้ขาดเลขสาม ปรากฏว่าผลรางวัลออกแปดสี่สาม และสำหรับงวดสิบหกธันวาคมเลขเด่นใบดำให้เลขชี้ขาดที่เลขหก มีเลขเด่นบนคู่โต๊ดสองแปด ให้ชุดสามตัวหกสองแปดกับหกสองเก้า ฟันสองตัวที่เลขชุดสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า มาดูหวยปกหนังสือสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผลงานเก่าๆเคยให้ถูกชุดจับคู่สองตัวสามตัวมาหลายงวดแล้วนะคะ และสำหรับงวดที่เพิ่งผ่านมาหนึ่งธันวาคมก็ให้เลขเข้าครบทั้งสามหลักที่ผลรางวัลแปดส สี่สาม มาติดตามเก็บข้อมูลสำหรับวันนี้กันต่อค่ะ สิบหก ธันวาคม แอดมินเคยจับคู่อยู่หลายงวดนะคะ และสำหรับวันนี้เลขเด่นของเขา จับคู่กันได้ สองสี่ สองเจ็ด สองห้า สองหก สองเก้า สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าหก ห้าเก้า และ หกเก้า สังเกตว่าที่ สี่เก้า ตรงกับเลขหลุดรัฐบาลที่ติดมาด้วยนะคะ มาดูที่เลขปิดท้ายคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ถูกติดต่อกันมาหลายงวดนะคะ ผลงานวันหนึ่งธันวาคมที่เพิ่งมาที่เพิ่งผ่านมานี่เอง ผลรางวัลออก แปดสี่สาม ให้ถูกชุดคู่โต๊ด สี่แปด และสำหรับวันนี้ สิบหก ธันวาคม เลขปิดท้ายมีชุดสามตัว สามหกหนึ่ง หกหนึ่งห้า หนึ่งสามเจ็ด และชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสาม สามหก หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเจ็ดหก ตามเก็บข้อมูลไว้นะคะ คู่ไหนจะมา มารอลุ้นกันค่ะ มาเก็บข้อมูลเลขดับลดต้นทุนกันต่อค่ะ กับใบนี้สถิติให้เลขดับบนทุกหลัก ดับผ่านมาแล้ว สิบสี่ งวดนะคะ สำหรับวันนี้ สิบหก ธันวาคม ให้ดับทุกหลักคือเลขเก้า เอาละค่ะ ผลรางวัลจะออกอะไรนั้น ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ สุดท้ายนี้ แอดมินก็ขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ประสบโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ